OAE CPP Instruction Guide การใช้งานแบบแอปพลิเคชันร่วมกับ VR หรือ Virtual Reality เปิดแอป OAE CPP จากนั้นลงทะเบียนเข้าใช้ระบบ เลือกหัวข้อที่มีเครื่องหมาย Virtual Reality เลือกโหมด VR และเตรียมแว่น VR จากนั้นพลิกหน้าจอสมาร์ทโฟนเข้าหาผู้ใส่แว่น ทำการเสียบสมาร์ทโฟนลงในแว่น VR และสวมแว่น VR ให้กระชับ โดยสามารถควบคุมการเข้าถึงเนื้อหาผ่านการขยับศีรษะ นำสัญลักษณ์บวกวางบนปุ่ม รอวงกลมปรากฏล้อมรอบสัญลักษณ์บวก เพื่อเป็นการยืนยัน สำหรับการใช้งาน AR หรือ Augmented Reality เปิดแอป OAE CPP AR จากนั้นเลือกชุดความรู้ การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี GAP นำสมาร์ทโฟนส่องไปยัง QR Code ที่เผยแพร่ไว้ ทำการเลือกชุดความรู้ ข้อมูลสินค้าเกษตรที่สำคัญรายจังหวัด และนำสมาร์ทโฟนส่องไปยัง marker ที่เผยแพร่ไว้ ก็จะทำให้สามารถ interactive กับเนื้อหาได้